สวัสดีคุณผู้ดูคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับ Super Brand Day ลดพิเศษจึ้งๆวันนี้วันเดียวพิเศษ 20 สิงหาคมนะคะ กับ Lotus Shop ออนไลน์ของเรานั่นเอง วันนี้นะคะลดแรงช็อปคุ้มนะคะลดสูงสุดถึง 70% แล้วเรายังมีโค้ดลดเพิ่มสูงสุดถึง 1,888 บาทด้วยนี่ตอนนี้ใครที่กำลังดูอยู่นะคะ เข้าไปเก็บกดโค้ดใน Super Brand Day ของเรากันก่อนนะจ๊ะ Super Brand Day ของเรานะ เราจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้เนาะแล้วเข้าไปที่แบนเนอร์ข้างหน้า Shopee ของเราเลยนะคะ ในแอปพลิเคชัน Shopee ของเรา แล้วเราก็เจอแบนเนอร์แรกนี้เลยนะคะ Super Brand Day Lotus Online Shop ของเรานะคะ เลื่อนมาเรื่อยๆ เราก็จะมีโค้ดแบบสุดคุ้มเยอะมากๆ แล้วก็ใครที่อยากรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะหาสินค้าเองหาอย่างไร วิธีการหาเนาะเข้าไปที่ตะกร้าถุงส้มของเรานะคะ แล้วซ้ายมือข้างบนนี้นะคะ เราจะเห็นเครื่องหมาย แว่นขยายกดเข้าไปที่เครื่องหมายแว่นขยายนะจ๊ะแล้วเสร็จ ทุกคนก็พิมพ์ข้อความหรือพิมพ์สินค้าลงไปในนี้ได้เลยว่าอยากได้อะไร แล้วก็กดเครื่องหมาย Search เลย เห็นไหมเราก็จะเห็นว่ามีโลชั่นเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เพิ่มเข้าไปในตะกร้าของเราแล้วตอนนี้นะคะ ทีวี 55 นิ้วเพิ่มให้แล้ว คุณเจน 7887 ตะกร้าไหนจ๊ะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายห้าผู้ชาย อ่ะตั้งแต่ตะกร้าเท่าไหร่ไหนดูซิอ่ะตั้งแต่ตะกร้าที่ 409 ปักหมุดให้แล้วคุณเจน 7887 อ่ะ 409 เป็นต้นไป 409 410 อ่ะ 411 ราคาดี ตั้งแต่ตะกร้าที่ 409 410 411 นะคะอ่ะปักหมุดให้แล้วตะกร้าที่ 411 411 นะคะ ราคาดีเพราะอะไร เพราะว่าจาก 35,000 ลดเหลือ 24,000ลดไป10,000อะเธอ QLED ไซส์ 55 นิ้วนะคะ เป็น Samsung TV นะคะ จะเน้นเรื่องสีสดนะคะ Color Volume เทคโนโลยีตัวนี้นะคะ Quantum Dot นะคะ ที่จะทำให้แบบเฉดสีล้านเฉดสีเลยนะคะ นอกจากนั้นเราจะมีตัว motion ด้วยนะคะ ที่จะทำให้แบบเล่นเกมได้อย่างเพลินมากๆ ไม่สะดุดลื่นไหลแน่นอนนะจ๊ะ 120 เฮิร์ตซ์เลยนะคะ 4K นะคะ คมชัดแน่นอนอยู่แล้ว รับประกัน 2 ปีนะคะ ราคาลดไป 10,000 แล้วนะ อันนี้คือ 55 นิ้วนะคะ ลดไป 10,000 แล้วใช้ voucher กันไปต่อนะคะ voucher ของทางร้านค้าลดไป 400 voucher โอ้ voucher ของโลตัสลดไป 2,500 ค่ะคุณ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มองหาทีวีซัมซุงนะคะ QLED 55 นิ้วนะคะคุณเจนตะกร้านี้นะคะ จะลดเหลือ 21,360 บาทเท่านั้น อันนี้คือลดไป 2,500 อ่ะพร้อมอ่ะถ้าใครอยู่กับเราตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมกดไวได้เลย ใครพร้อมนะพิมพ์ L มาให้หน่อย ใครพร้อมพิมพ์ L ให้หน่อยโลตัสโลตัสเร็ว พิมพ์ L ให้หน่อยเร็ว เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันก่อน เดี๋ยวเราขอเคลียร์จอกันก่อน ขอเคลียร์จอกันก่อนให้ทุกคนได้ตั้งสติกันนิดนึง โอเค มีกติกาสักนิดนึงนะคะ ใครที่จะได้รับรางวัลนะคะ กติกาของเราง่ายมากๆนะคะ อันดับแรกกดติดตามร้านค้าก่อนนะคะ สิทธิ์ของคนที่จะได้รางวัลเป็น Gift Voucher นะคะ มูลค่า 100 บาทจำนวน 5 ท่านของทางโลตัสของเรานะคะ ก็อันดับแรกต้องติดตามร้านค้า อันดับที่ 2 เตรียมตัวกดหน้าจอของเราเดี๋ยวจะมี pop-up ขึ้น ใครกด 5 ท่านแรก ให้ 5 ท่านแรกนะ 5 รางวัลเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวนับถอยหลังให้ก่อน 5 4 3 2 1 ขึ้นมาเลยครับ มาเตรียมตัวนะคะมาแล้วเตรียมตัวทุกคนหน้าจอขึ้นมาแล้วอีก 1 วินาทีกดเลยตอนนี้ กดเลยจ้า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 ใครดูซิจะเป็น 5 ท่านแรก 5 ท่านแรก 4 3 2 1 หมดเวลา เอาล่ะ5ท่านแรกนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณธีรยุทธ์นะคะ คนที่ 2 คุณภาวิทย์นะคะ คนที่ 3 คุณมิกิ คนที่ 4 คุณเรดมินะคะ แล้วก็คนที่ 5 คุณน้องวันแก้วมุก ดาโชต5ท่านแรกนะคะ capture ไว้เลย แล้วก็ไปที่สินค้าสักสินค้าหนึ่งจะมีคำว่าแชทเลย กดเข้าไปในแชทเลย แล้วก็ส่งหน้า capture ที่ได้ตัวเองได้รางวัลไว้อย่างนี้นะคะ บอกชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่ติดต่อไว้ด้วยนะครับแสดงความยินดีด้วยนะคะ5ท่านนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ยินดีครับ ยินดีเหมือนกันครับ ขอบคุณเหมือนกันนะครับ ที่ยังอยู่กับซีจนถึงตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออีก3นาทีสุดท้ายเนาะเหลืออีก3นาทีสุดท้ายนะคะ ใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ แล้วก็อย่าลืมชำระสินค้าถึงเวลาที่ชำระสินค้าแล้วนะคะ ตอนนี้เราหมดเวลาแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ยังอยู่กับซีถึงตอนนี้นะคะ ใครที่ลังเลเพิ่มสินค้าอยู่ในตะกร้าอยู่นะคะ ถึงเวลาชำระสินค้าแล้วยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามร้านค้าโลตัสกันไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดความพิเศษเด็ดๆโดนๆกันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะซีกันเชียร์เพียงสีหมดหน้าที่ลงแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย